สนับสนุนโดยโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นโทร 0817027667
แน่นอนเลยนะคะว่าอีกหนึ่งโปรแกรมดีๆค่ะกับโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์น10 วัน 5 กิโลนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะลด 50% ค่ะแถมฟรีด้วยนะคะเป็นโปรแกรม Secret เสริมระเบิดไขมันนะคะ
ค่ะ
สั่งซื้อได้เลยนะคะที่081ค่ะ702 7667จ้า
ค่ะมาต่อกันที่อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทางดาราเดลี่และดาราเดลี่แท็บลอยจัดขึ้นค่ะให้ผู้อ่านนี้นะคะไปร่วมกิจกรรมท่อง3บทแห่งศรัทธาคริสตจักรค่ะในวันจันทร์ที่
ค่ะ
11 เมษายนนี้นะคะกับน้องนัททิวแห่งบ้าน AF ค่ะแล้วก็คุณทัพทิมอัญญารินนางเอกช่อง7สีค่ะ
ใช
ส่วนจะพาคุณผู้ชมนี่ไปชมอะไรจะสวยงามขนาดไหนนะคะเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
่
ชื่นชมความงามกับโบสถ์ชื่อดังในกรุงเทพศรัทธาแห่งคริสตจักร วันจันทร์ที่ 11 เมษายนนี้กับนัททิวไผ่งาม ทัพทิมอัญรินทร์เพียงตัดคูปองในหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ดาราเดลี่แท็บลอยเขียนชื่อที่อยู่ส่งมาที่บริษัทไอเดียพาวเวอร์จำกัด หมดเขตส่งคูปองวันที่ 1 เมษายนนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง www.daradaily.com วันที่ 7 เมษายนนี้ สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก เมืองไทยประกันชีวิตไอเดียพาวเวอร์
เอาละค่ะรีบส่งเข้ามาละกันนะคะการส่งคูปองค่ะวันที่1 เมษายนนี้เป็นวันสุดท้ายนะจ๊ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ต้องขอขอบคุณวุฒิศักดิ์คลินิกและเมืองไทยประกันชีวิตด้วยค่ะเข้าข่าวกันเลย
ค่ะ
Internews
อินเตอร์นิวส์ของเราในวันนี้นะคะก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอพูดก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของนักแสดง
ใช่อันนี้ขอแสดง
หญิงผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้เลยนะคะแล้วก็ได้รับการยกย่องค่ะเป็นตำนานดาวค้างฟ้าแห่งฮอลลีวูดค่ะกับอลิซาเบธเทเลอร์เองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะด้วยวัย
ค่ะ ค่ะ
79 ปีค่ะเมื่อวันพุธนะคะที่ 23 มีนาคมตามเวลาท้องถิ่นค่ะหลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะกับการมีภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะหลังจากที่ไปรับการรักษาตัวมาเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะซีดาไซยาไนท์ในนครลอสแองเจลิสค่ะแล้วโดยเซลลี่มอริสันนะคะประชาสัมพันธ์ส่วนตัวของนักแสดงหญิงผู้ยิ่งใหญ่ออกมาแถลงถึงเรื่องนี้ว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยลูกๆของเขาเนี่ยอยู่ด้วยตลอดจนถึงวาระสุดท้ายเลย
ใช่แล้วนั่นเองนะคะไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะการจากไปค่ะของอลิซาเบธเทเลอร์เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเธอจะจากไปแล้วนะคะแต่เชื่อว่าผลงานของเธอค่ะยังเป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ชมตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะมาข่าวต่อไปค่ะกับนักร้องหนุ่มคนนี้เลยค่ะคริสบาวนะคะเรียกว่านักร้องหนุ่มคดีเนี่ยนะคะเคยก่อคดีสุดฉาวมาแล้วนะคะในคดีทำร้ายร่างกายสาวรีฮันน่าค่ะนักร้องสาวชื่อดังจนหน้านี่บวมปูดกันเลยทีเดียวตอนนั้น
โอ้ จ้า ใช่แล้ว
ล่าสุดเจ้าตัวยังคงมีพฤติกรรมแบบเดิมอีกแล้ว
จริงเหรอหนูไปโดนใครมาหรือเปล่าเนี่ยหนูดูหน้าบวมอ่ะ
ก็คือ ไม่
ดูหน้าบวม
อาจจะผลฤทธิ์ของแบบการทรีทเมนต์ผิดวิธีหรือเปล่าอาการโกรธนี่นะคะเกิดจากหลังโดนถามเรื่องคดีเมื่อ2
อ๋อเหรอ
ปีก่อนเขาฉุนนะคะจนเหวี่ยงฟาดเก้าอี้แบบกระจกร้าวเลยอะ
อ๋อซึ่งรายงานก็ระบุนะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคริสบราวน์เขาก็เริ่มแบบโวยวายนะเดินไปแบบว่าพร้อมกับการถอดเสื้อนะคะแล้วก็เดินตรงไปหาโปรดิวเซอร์ด้วยอารมณ์แบบโกรธสุดขีดเลยนะคะก่อนที่จะระบายอารมณ์ค่ะระบายความโกรธนะคะด้วยการขว้างเก้าอี้ใส่กระจกของตึกค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ทางทีมงานค่ะเห็นท่าไม่ดีนะคะก็เลยเรียกรปภค่ะ
อืม
มาจะเอาคริสบราวน์ออกไปแต่ว่าเขาก็เนี่ยคือเดินออกไปจากตึกก่อนแล้วก็หันมาค่ะ
เออ แล้วบอกว่า
มาแบบต่อว่าตะโกนด่ากราดเลยนะคะไปทางตึก
ฮะ
ABC ด้วยนั่นเองค่ะ
อ๋อ
คือโกรธมากไง
ใช่ก็คือ
พอไม่คือเป็นอย่างนี้ไงพอทุ่มเสร็จปุ๊บ
ปุ๊บ
จะมาจับนะเดินออกก่อนละกัน
<laughs> แต่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเขาทำหลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะสมมติสัมภาษณ์ในรายการเรียบร้อยไปแล้วเขาก็จะมีแค่ชักสีหน้านิดหน่อยในรายการแต่พอหลังให้สัมภาษณ์ปุ๊บอาการพวกนี้เกิดขึ้นทันทีเลย
จ้ะ เป็นใครก็โกรธนะ
ถูกแล้วก็ไม่ร้องเพลงในเบรกที่3ด้วยนะคือจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีเบรกที่3ที่จะร้องเพลงในรายการต่อไม่ทำแล้วไม่ร้องแล้วอะไรอย่างนี้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าสำนึกผิดแล้ว
อืม
และหลายๆอย่างมันก็ผ่านไปแล้วเขาก็อยากจะแบบว่าเอ้ยกลับมาทำอัลบั้มในสิ่งที่เขารักต่อไปแฟนๆก็ให้โอกาสแล้วจะมาเจาะฉันทำไมจ๊ะคุณพิธีกร
ถึก ใช่ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมทุกๆคนน้องๆหนูๆหรือศิลปินเนี่ยอย่าเอาเป็นตัวอย่างเพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะ
ใช่นะคะไม่งั้นคุณก็จะมีหน้าบวมๆแบบนี้
ค่ะ ไปแล้วไม่รู้บวมอ้วนหรืออะไร
<laughs>
<laughs> อ้าววันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะใครที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องราวต่างๆในวงการบันเทิงหรือที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวและสึนามิในประเทศญี่ปุ่นนะคะสามารถติดตามได้ที่
กินเยอะสิ ใช่แล้วค่ะ
www.daradaily.com ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ วริษาคลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้นะคะโอเลเมนโซลูชันและเทสโก้โลตัส
รวมไปถึงนะคะกับโปรแกรม ดีวา Super Burn ค่ะ 10 วัน 5 กิโลนะคะเจสซี่บูเบอรี่แพลตินัมชั้น 4 ซอย 12 ค่ะ The Best Mail นะคะชั้น 4 ซอย 9 และเลกาโต้ฟอร์เต้ค่ะแพลตินัมชั้น 1 ซอย 7 ด้วยนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะ
เย่อ้าววันนี้เวลาหมดแล้วไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณดีวาซูเปอร์เบิร์น